สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้บิ๊กหอยมาคนเดียวครับผม นางเอกบ่มาครับ เมนูมื้อนี้ก้อยขม ก้อยขมๆ พี่น้อง ต้มขมๆ ครับผม มากินกันครับผม กับบิ๊กหอยคนบ้านๆ ครับ อุ้ย บ่ได้จัดจักเทื่อพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ จัดเมนูแซ่บๆ ครับ ตับสดๆ พี่น้อง ผักเฮาก็มีบักแตง บักกะหล่ำพี่น้อง หอมต้น บักถั่ว ผักสลัด เขือม่วงพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง ก้อยขมๆ ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้โห ก้อยใส่ผ้าขี้ริ้ว ใส่ตับสดๆ โอ้ย บ่สะใจ ซดเอาโลดพี่น้อง ว้า คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ บ่ได้กินโดนแล้ว สะใจขนาดเลยมื้อนี้ สะใจ ดีงัวขมๆ เลยพี่น้อง ของแท้ดีงัว นางเอกบ่กินนำพี่น้อง บ่กินดิบ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บิ๊กหอยนำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ใส่กะหล่ำกันพี่น้อง มีน้ำพี่น้อง กินน้ำนำก่อน ได้โค้กมื้อนี้ กินต่อพี่น้อง กินต่อ โอ้โห เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย บ่อยากบรรยาย เบิ่งแน่เนื้อ ตับสดๆ เนื้อสดๆ เด้งๆ ในปากเลยพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย เนื้อตอนใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ ก้อยซอยพี่น้อง บ่แม่นก้อยฟักเด้เนี่ย ซดน้ำตามก่อน อึ่งเปาะ บ่แม่นอึ่งเป็นโตเด้อพี่น้อง อึ่งไส้ ไส้เอามาต้มมาขอดเอา เฮ็ดเอง บิ๊กหอยคนบ้านๆ พุ้นน่ะ ซดให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับเนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บ เจ้าของเลยจัดเลยมื้อนี้ เมนูก้อยขมๆ ต้มขมๆ พี่น้อง กินน้ำอีกก่อนพี่น้อง ซดเอาเลยก้อย เว้าหลายพี่น้อง สายเนื้อ ผู้สายเนื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ผู้บ่มักก็ขอประทานอภัย บ่กินดิบ ทั้งซด ทั้งมือล่ะพี่น้อง กันบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย กินมาหมดซ้ำดอกพี่น้อง สิลาเมือนี้จากก่อนพี่น้อง คลิปมากัน คลิปใหม่นะพี่น้อง สำบายดี ร่ำรวยเงินทองจากบิ๊กหอยคนบ้านๆ ครับ